สวัสดีค่ะ ช่วงเช้าๆนี้พี่น้องสำหรับวันนี้วันแห่งความรักเด้อค่ะสำหรับวันแห่งความรัก สิบสี่ กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเด้อค่ะสำหรับเช้านี้ขอขอให้พี่น้องฮักกันแล้วก็สุขสมหวังไปนานๆเด้อค่ะบ่ว่าแต่ไผเนาะพี่น้อง ไม่ใช่แต่ผู้หญิงผู้ชายไม่ว่าแต่เป็นแฟนกันก็บ่ว่าแต่ไผก็สร้างในประเทศไทยนี่เนาะค่ะ เป็นคนไทยก็ขอให้ฮักกันไว้เด้อค่ะ รักกันไว้ดีที่สุดนะคะ สิบสี่ กุมภาวันวาเลนไทน์ สุขสันต์วันวาเลนไทน์ค่ะ ก็อย่าลืมฝากเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆนี้เด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้ฮอด ห้าพัน ซับสไครบ์อีกน้อยเดียวพี่น้องค่ะ ก็ขอบพระคุณทุกการติดตามทุกการรับชมเด้อค่ะ ที่เป็นกำลังใจให้สาวหม่องเสมอมาเด้อพี่น้องค่ะ พยายามจะขยันถ่ายคลิป คลิปสาวหม่องก็เป็นคลิปบานๆนี่ละค่ะ สาวหม่องก็บ่ได้ไปถ่ายเลิศเลอเพอร์เฟกต์อีหยังดอกพี่น้อง สาวหม่องก็คนบ้านนอกเนาะค่ะก็ถ่ายแบบวิถีชีวิตอยากให้พี่น้องได้เห็นนำค่ะ ค่ะจังซี่ละเนาะค่ะ ก่อนสิไปรับชมกันมาวัดอุณหภูมิก่อนเด้อพี่น้อง มื้อนี้สาวหม่องสิพามากู้หอมแดงเช่นเคยละค่ะ มาหย่อนเอา ก็บ่ได้กู้เบิดนานเด้อค่ะ แบบเฮาหย่อนเอาค่ะ ต้นใดหมอบเฮาค่ะ กูไปก้อนต้นใดบ่หมอบเฮาก็บ่ได้กูค่ะ อากาศก็ยังเย็นอยู่ค่ะ แต่ว่าก็อุ่นขึ้นกว่ามื้อก่อนอยู่ค่ะ มื้อก่อนนี่หนาวแฮงอีหลีค่ะ สิบสอง องศา แต่มื้อนี้จักองศาบ่ฮู้ค่ะ แต่ก็เย็นอยู่ค่ะ ถือว่าเย็นอยู่ เอามาวัดเลยค่ะ สาวหม่องห้อยเทอร์โมมิเตอร์ไว้อยู่นี่ค่ะ <laughs> ตายยามมื้อเช้าก็มัวมัวค่ะ หกโมงกว่าๆตะเว็นกำลังสิขึ้นค่ะ <laughs> อุณหภูมิสูงขึ้นแล้วค่ะ ก่อนหน้านี้ว่างสองมื้อนั้น สิบสอง องศาเด้อค่ะ แต่ว่ามื้อนี้ สิบหก องศาค่ะ นี่พี่น้องเห็นบ่ สิบหก องศาค่ะ นี่ถ่ายเบิ่งไกลๆ เดี๋ยวพี่น้องจะบ่เห็นอีกนี่ สิบหก องศาค่ะ อากาศก็ยังเย็นอยู่อยู่ดีค่ะ ถือว่าเป็นเย็นๆค่อนข้างหนาวพุ่นละพี่น้อง สิบหก องศานะ นี่ ตอนเช้าๆเด้อค่ะ นี่ ไปไปหย่อนเอาค่ะ คุณตะเวนกำลังออก ตะเวนกำลังขึ้นค่ะ หกโมงครึ่ง ต้นใดไอ้ลมๆหมอบๆก้อนกะดึงก้อนเด้อค่ะถอนก้อน เพราะว่าถ้ามันมีต้นที่ว่าบ่บ่ทันได้แก่นะคะนี่ ต้นบ่ทันได้แก่ก็มี ต้นแก่ก็มีค่ะเราก็ต้องถอนออกมา เดี๋ยวใบเพิ่นมันสิหมอบเบิดเดี๋ยวเราไปถอนแปลงแปลงพุ่นก้อนพี่น้องอีกแปลงหนึ่งพุ่นนะคะแปลงเนี่ยไว้ก่อน เพราะว่าแปลงพุ่นนี้ต้นเพิ่นอาจอยากสีเหลียงไว้นะคะ นี่ค่ะใบเริ่มหมอบเริ่มเหลียง น้ำมูนี่กับแมนค่ะ เริ่มหมอบเริ่มเหลียงไปแล้ว เดี๋ยวต้นเพิ่นสิเปื่อยก่อนเราก็ลกไปก่อนค่ะ อยู่รอต้นสลัด นี่ค่ะ ถอนออกไปเลยค่ะ เพราะว่าต้นเพิ่นบ่ล้มเพิ่นค้าการดอกค่ะพุ่นนะการดอกเพิ่นแข็งเพิ่นก็เลยบ่ล้มค่ะ ตามมาลกกันเลยค่ะ หอมแดงก็หัวใหญ่เติบอยู่ค่ะ ตึบ ถึงหัวน้อยหัวใหญ่สลับกัน ปนกันไปค่ะ นี่ค่ะ งามๆเลยค่ะ เงานี่อีก โอ้ หัวกำลังพอดี นี่ค่ะ กำลังหัวแดงงามเลยค่ะ หัวใหญ่งามอยู่ค่ะ โอ้คุณนะ หัวกำลังงามเลยค่ะ หัวใหญ่อยู่ค่ะ คุณนะพี่น้องเบิ้ง หัวงามๆเลยค่ะ แถวนี้ลกง่ายอยู่ค่ะใส่แกบสาวหม่องเอาแกบมาห้อยค่ะให้ดินเพิ่นพุยปกติเพิ่นเป็นดินเหนียวแล้วค่ะนี่ อันนี้ใส่แกบก็เลย บ่พุยน้อยนึง ถ้าว่าใส่นี่เลยต้องเอาเสียมมาก้นค่ะเอาเสียมมาเถาะ ขุดออก นี่ค่ะหัว งามๆเลยค่ะหัวหอมใหญ่ๆงามๆเลยค่ะ อืม ดินแกนน้อยหนึ่งพี่น้อง ดินแกนถอนไม่ว่าออก ต้องเอาไม้จิ้มค่ะ จะเอาไม้จิ้มจกใบน้ำนี่ค่ะ โอ้ดินหลังหมองกะแกนคักแกนแหน่เปลี่ยนหลายไหม คุณนะ ดินแกนเพิ่นดินแกนติดมาน้ำแล้วค่ะ นี่แต่ขี้ดิน หัวงามแน่บ่งามแน่สลับกันไปแต่กระไดสมีก็ถือว่าดีอยู่ค่ะ เงานี้อีก นี่ค่ะเดี๋ยวเพิ่นแห้งเพิ่นก็อันนั้นเองค่ะนี่ เพิ่นแห้งเพิ่นก็หัวตรงเองค่ะแต่ว่าก็พอแล้วละหักเพิ่นเริ่มอันนั้นแล้วค่ะเริ่มน้อยแล้วค่ะ ตะเวนซองจ่ามาแล้วค่ะ นี่อันนี้แปลงกระเทียมค่ะ ใบหนาใบแน่นใบพันกัน ใบคักเพราะสมองไม่ได้ต่อใบ มันหกไหลพี่น้องทึบแง้มเห็นมั้ยค่ะ นี่ค่ะ ออกมาเป็นเงาเป็นเงาแบบนี้เลยค่ะ บัทันได้เบิดเด้อค่ะมีอีกอยู่ เนี่ยซองหัวนี่ เงาหนึ่งปีนี้หอมแตกเงาค่ะพี่หลีค่ะนะ เพิ่นแตกคัก จากหัวใหญ่ๆก็กลายเป็น หัวบ่ปานใดค่ะเพราะว่า สมองจงไว้บ่หลายต้นเลยแต่ว่าเวลาเพิ่นแตกมาน่ะมัน แตกคักคุณน่ะเห็นว่าพี่น้องเขาเอิ้นหอมหัวแตกนี่หอมหัวแยก ปกติสิเป็นหัวเดียวแบบนี้เด้อค่ะบัดนี้มันงามตะเลิดนี่มันก็จะแยกหัวออกเริ่มแยกแล้วค่ะเป็นสองต้นจากต้นเดียวเป็นสองต้นนี่ อันนี้เริ่มแยกออกจากกันชัดเจนแล้วค่ะ ปกติเป็นหัวเดียวกันค่ะ แต่ว่าก็ยังพอได้อยู่ค่ะ เหงาใหญ่ เพิ่นแตกเหงาคักโพดพี่น้องมันก็เลยหัวบ่ได้สเปกปานใด คันว่าแตกเหงานี่ก็ งามอยู่ค่ะหัวก็สิกลมอันนี้เพิ่นเป็นหัวแตกนี่แต่ก็ พอได้อยู่ค่ะพุ่นน่ะก็บ่ได้หัวน้อยดอกค่ะหัวใหญ่เติบอยู่ นี่ สามเงานี่ค่ะ เกิดอยู่ขอบขอบโอ้ย แต่ละเงาก็ได้เพิ่นแตกเงาบักใหญ่คันบ่แม่นเงาน้อยๆนี่เงาใหญ่ เงานี่ตั้งหลายหัว คุณนะ คุณนะ งามๆเลยค่ะ เงานี่ก็แตกเงาหลายค่ะ คุณนะ เงานี่อีก อู้ ดินแก่น นี่ค่ะ หัวงามอยู่ค่ะ ใบก็หนาหนาค่ะใบโป๊กไปเบิดเลยพุ่นนะพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องไม่ได้เห็นตอนดึงพุ่นนะมันใบหนาค่ะอีหลีค่ะ โอ้ โอ้พี่น้องเบิ่ง หัวใหญ่เติบอยู่ด้วยค่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ อืม โอ้ได้กระหัวใหญ่วันนี้มา เงานี่อีกค่ะ แตกเงาคักแตกแน่ โอ้ย เหลือไว้สองต้นสามต้นหนึ่งเลยค่ะแต่ว่าเพิ่นแตกออกคักคัก แตกคักแตกแน่อีหลี หอมปีนี้แพร่คัก ก็เลยได้หัวบ่ใหญ่ ที่เฮาอั่นต้องการนะคะนี่ หอมหัวเพิ่นขยายค่ะ ลกเอาได้เลยค่ะ นี่ค่ะ หัวงามอยู่ค่ะ อืม แน่น ต้องเอาไม้จิ้มเอาเด้อค่ะหม่องนี้มันแก่นแหงบางหันสาวหม่องลกขาด ไปหัวหนึ่ง โอ้ยหัวหอม คุณนะ ดินนี้อย่างมันแข็งติดมาเป็นก้อนเลยพุ่นนะคะ หดน้ำไว้อยู่เด้อค่ะแต่สาวหม่องงดน้ำเพราะว่าถ้าเราจะกู้หอมเราต้องงดน้ำค่ะ งดน้ำ นี่ค่ะ หัวงามเติบอยู่ค่ะพุ่น นี่ค่ะ หัวใดอยู่ค่ะ เงาพุ่นอีกอันนี้เงานี่เงาใหญ่อยู่ค่ะ โอ้ โอ้ นี่เพิ่นเป็น นี่เพิ่นเป็นหอมหัว หัวหนกันใหญ่ค่ะเพิ่นแตกออกค่ะนี่เพิ่นแยกขยายออก นี่หัวกลมนี่ค่ะ นี่เพิ่นกำลังสิเต่งตึง โอ้นี่ค่ะ นี่เพิ่นขยายออกอีกแล้วพี่น้องขยายต้นนี่ค่ะ โอ้ดินแก่น ต้องเอาไม้งัดขึ้นค่ะไม้ต้องไม้แข็งๆเลยค่ะ แต่ว่ามีไม้ก็เอาเสียมค่ะ นี่ค่ะ หัวงามๆเลยค่ะ โอ้ มือกระจีดำแน่เด้อค่ะเพราะว่าสาวหม่องโกยขี้ดินค่ะ <laughs> โกยเล็บดำ เออ เอาวะเนาะนี่ว่าท่านได้แก้ดีดอกพี่น้องให้ให้ต้นเพิ่นอันนั้นก่อนค่ะต้นเพิ่นว่าท่านได้นั่ง ต้นเพิ่นว่าท่านได้นั่งปานใดเฮาเลือกเอาเฮาหย่อนเอาเด้อค่ะ ต้นเพิ่นว่าท่านได้หมอบ คอไอ้ลำต้นเพิ่นก็ยังแข็งอยู่ค่ะต้องให้ต้นเพิ่นอ่อนก่อน นี่พี่น้องเอาแล้วเนาะค่ะสาวหม่องก็ได้กู้แล้วก็มัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนมัดก็บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะคลิปนี้สาวหม่องก็ขอตัวลาพี่น้องไปเพียงส่ำนี้เด้อค่ะเดี๋ยวคลิปหน้ามาพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ นี่เว้าก็เสียงแหบๆพี่น้องยามมื้อเช้าอากาศเย็นค่ะ นี่กูบ่ทันได้เบิดดอกค่ะย้อนเอาพี่น้อง นี่ค่ะงามๆเลยค่ะ